ดูซิสองสิบสามกับ GreatThief นะครับ Timekeeper ที่หลบเจ๋งๆเนี่ย สู้ GreatThief ไหวเปล่า วันนี้มีของดีมาแนะนำ กาแฟมงเอ็นเจคอฟฟี่ กาแฟที่ช่วยบำรุงและแก้ไขปัญหาสำหรับคุณผู้ชาย ไม่ว่าจะนกเขาไม่ขันหรือมีขนาดที่เล็กเกินไป กาแฟตัวนี้สามารถช่วยคุณได้ สนใจกาแฟหรืออยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติม เพียงทักแชทเฟซแอดเก้ามาได้เลยครับผม โอเคครับ ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้นะครับเราอยู่กับเกม AQWorlds เช่นเคยนะครับ วันนี้ครับแอดเก้าก็จะมารีวิวคลาสนะครับ GreatThief นั่นเองนะครับผม ซึ่งเป็นคลาสที่หลบหลีกสูงมากนะครับ สูงที่สุดในเกมแล้วนะครับ หลบจนไม่รู้จะหลบยังไงแล้วนะ ก็เป็นคลาสที่หลบหลีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเคนะครับ ก็ ขอบคุณน้องภูมินะครับ ที่ให้แอดเก้าได้มายืมรหัสมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับ โอเค เราดูสกิลกันก่อนนะครับของ GreatThief นั่นเองนะครับ เริ่มด้วย GreatThief นะครับคำอธิบายนะครับเป็น แนะนำให้หลอม Thief นะครับ หรือสีเขียวนั่นเองนะครับ และหรือว่าจะหลอมเป็นสีม่วงนะครับ หรือว่าผสมเขียวม่วงก็ได้นะครับผมเป็นคลาสที่วางขาย กับ HeroMart นะครับ สถานะพิเศษนะครับ ก็คือ GreatThief เนี่ยจะฟื้นฟู mana นะครับ ก็ต่อเมื่อทำการโจมตีศัตรูนะครับ และก็จะได้รับ เลือดนะครับ และ mana เมื่อหลบศัตรูได้ด้วยนะครับผม โอเค เราดูสกิลที่หนึ่งกันเลยนะครับ สกิลที่หนึ่งนะครับ Quick Stab นะครับผม เก็บมีดที่ซ่อนอยู่ แทงศัตรูนะครับ ทำ damage เพิ่มเติมนะครับผมก็คือสกิล auto attack นั่นเองนะครับ สกิลโจมตีธรรมดาโจมตีทั่วไป โอเค สกิลที่สองนะครับ Treasure Toss นะครับผมทำการสุ่มความสามารถนะครับออร่าหรือความสามารถที่สุ่มได้ส่งผล debuff แก่เป้าหมายลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเอฟเฟกต์ที่แสดงนะครับผม ซึ่ง buff นะครับมีดังนี้นะครับ Crystal Light Dragon Beat นะครับผม ทำให้เป้าหมายสร้างความเสียหายลงลดลงนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สิบสอง วินาทีนะครับ ต่อเอ่อ buff ต่อไปนะครับคือ King Co Cloud นะครับผมทำให้ความเร็วของเป้าหมายลดลง การ cooldown นะครับ หรือว่าการ cooldown สกิลนะครับ ลดลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สิบสอง วินาทีนะครับผม ต่อไปนะครับ Eye of Gaiasaur นะครับผม เพิ่มความเสียหายที่ได้รับจากศัตรู สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นระยะเวลา สิบสอง วินาทีนะครับ เอ่อ buff ต่อไปนะครับ Shadow Amethyst นะครับผมสร้างความเสียหายเป็น damage dot เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นระยะเวลา สิบสอง วินาทีนะครับ แล้วก็ buff สุดท้ายนะครับผม Luna Mancer Pearl นะครับผมทำทำให้ความแม่นยำของเป้าหมายครับลดลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สิบสอง วินาทีนั่นเองนะครับ skill สองก็ง่ายๆคือ skill สองก็กดเพื่อที่จะ debuff ฝ่ายตรงข้ามนะครับผม โอเค ต่อไปมาดู skill ที่สามกันเลยนะครับ skill สามคือ Stealth นะครับผม Stealth เนี่ยก็คือคำอธิบายนะครับก็คือหลบ หนีเข้าสู่เงามืดนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับศัตรู เข้าสู่สถานะ Stealth เนี่ย เพิ่มอัตราการหลบหลีกและความแม่นยำ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นระยะเวลา สิบ วินาทีนะครับผม ต่อไปนะครับ skill ที่สี่นะครับ Coin Flip นะครับผม ดีดเหรียญและสุ่ม buff จากหน้าเหรียญที่ได้นะครับผมหัวและก้อยนะครับก็คือเหมือนเป็นการดีดเหรียญเนาะง่ายๆแหละ ถ้าสุ่มออกหัวจะได้รับ buff Hot นะครับผมหรือว่า Heal Over Time นะครับเป็นระยะเวลา สิบสอง วินาทีนะครับ แต่ถ้าออกก้อยนะครับผมจะได้รับ buff ก็คือฟื้นฟู mana นะครับผมอันนี้คือ skill ที่สี่นะครับ ต่อไปนะครับ skill ติดตัวนะครับผมก็คือ Improvisation เพิ่มค่า luck นะครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ skill ตัวอีกอันนึงก็คือ Quick Wit นะครับผมเพิ่มอัตรา การหลบหลีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปนะครับ skill ที่ห้านะครับผมก็คือ Backstab นะครับ skill ห้าเป็น skill Ultimate เนาะการโจมตีเป้าหมายเมื่อเป้าหมายเผลอนะครับผมสร้างความเสียหายอย่างมหาศาลนะครับถ้า skill Stealth ทำงานอยู่จะทำให้เป้าหมายติดสถานะ stun สี่ วินาทีและและถ้าสถานะ Hidden Blade นะครับทำงานอยู่ จะทำให้ศัตรูนะครับเลือดไหลสร้างความเสียหายปานกลางเป็นระยะเวลา แปด วินาทีนะครับ ซึ่ง Hidden Blade เอ่อ Hidden Blade คืออะไรนะครับ Hidden Blade ก็คือเป็น skill ติดตัวนะครับเมื่อ rank สิบนะครับ skill ติดตัว rank สิบนะครับ สถานะเอ่อก็คือ skill Hidden Blade นะสถานะนี้จะมีตั้งแต่ rank หนึ่งนะครับผม การโจมตีธรรมดามีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการ ในการได้รับ buff การโจมตีกายภาพนะครับเป็นระยะเวลา สี่ วินาที แล้วเมื่อคลาสมี rank สิบคลาสนี้จะทำการอัปเกรดแล้วได้รับสถานะ Hidden Blade เพิ่มอัตราการหลบหลีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างถาวรนะครับผม โอเคนะครับผมเรามาดูกันว่า ตัว คลาสนี้นะครับลดอัตราหลบหลีกเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าอัตราหลบหลีกมันเท่าไหร่นะครับ ก็ อัตราหลบหลีกนะครับเดี๋ยวดูค่าของตัวคลาสกันก่อนนะครับ stat คลาสนะครับผมก็คือ อัตราหลบหลีกของตัวคลาสเนี่ยก็คือเนี่ย invasion นะครับเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่แล้วแหละเออมัน ไอ้ก็ดูผิดนะครับไอตัวค่า haste เนี่ยมันคือค่า อ่าตีเร็วมั้งถ้าจะไม่ผิดนะก็คือประมาณว่า evasion เนี่ยก็คืออัตราการหลบหลีกนะครับผมอัตราหลบหลีกของคลาสเนี่ย มี สามสิบสองจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาง่ายตีรวมเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ เอาพี่แล้วมันก็ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เหรอพี่แล้วมันจะ ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่พี่ว่าว่าเหรอ ก็ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็บวกกับแรงสิบนะครับที่เพิ่มอัตราหลบหลีกเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเป็นเท่าไหร่ละ เป็น สี่สิบ เจ็ด นะครับผม สี่สิบเจ็ด นะเออนะ สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด ปุ๊บแล้วก็บวกอัตราหลบหลีกตรงนี้นะครับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น หกสิบเจ็ด นะครับ หกสิบเจ็ด นะครับแล้วก็บวกกับ skill ที่ อ่าโอเค skill นี้นะครับผมที่จะเมื่อกด skill แล้วนะครับจะได้ค่าอัตราการหลบหลีกนะครับผมเพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สิบ วินาทีนะครับผม ก็เท่าไหร่เนี่ย สามสิบห้าบวก ยี่สิบเป็นห้าสิบห้า ยี่อ่าห้าสิบห้าบวกสิบห้า เป็นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบบวกสามสิบสองก็ หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์ ครับทะลุร้อยด้วยซ้ำนะ โอเคก็ ประมาณนี้สำหรับการหลบหลีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของตัวคลาส Great Thief นั่นเองนะครับ โอเคเมื่อเรารีวิวเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะไปตีบอสยอดฮิตนะครับผมเริ่มตีจากบอส ตัวที่ต้องตีทีเดียวตายเนาะเราจะไปตี อ่านูเกตกันเลยดีกว่านะครับจะไปตีได้ไหมเนี่ย <laughs> มาดูนูเกตกันตีตีตัว นกแล้วกันเนาะ Ice Storm King นะครับ โอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการรอช้านะไอ้ก็เลยตัดภาพมาที่นี่เลยนะครับไอ้เก้าก็จะมา เล่น Great Thief นะครับผมให้ดูกันนะครับถ้าสู้กับ Warlord Ice Wing นะครับก็คือจะต้องใช้ skill ยังไงนะครับก็จะที่ combo นะครับก็จะใช้เป็น ก็จะใช้เป็น combo สามนะครับห้า สี่แล้วก็สอง สอง สอง สองเนาะ โอเคเราใช้สามก่อนนะครับเพื่อที่จะการ buff ตัวอัตราหลบหลีกให้เรานะครับสามนะครับแล้วก็ ห้านะครับสี่นะครับแล้วก็ลองสอง อ่า ประมาณนี้นะครับผมอาจจะ <laughs> damage ทำไมมันเบาจัง เห็นก็ตีเรื่อยๆครับมันก็จะประมาณนี้แหละมันไม่ใช่คลาสที่ จัดจ้านมากเหมือนกับพวกปฏิทินนะครับแต่เป็นคลาสที่หลบหลีก ดีนะครับผมอ่าลองดูว่ามันตีเราโดนไหมนะฮะ พยายามกดสามนะครับเพราะว่า ถ้าเราไม่กดสามนะครับสมมติหนึ่งร้อยใช่ไหมหายไปสามสิบห้านะครับผมก็ มันเป็นเท่าไหร่ล่ะ ก็อัตราการหลบหลีกของเราก็จะเหลือแค่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราไม่กด skill สามนะครับอัตราหลบหลีกก็จะเหลือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นก็ มันก็มีโอกาสที่จะทำให้อีกฝ่ายตีเราโดนนะครับ เนี่ย เวลาเล่นก็ง่ายๆครับ คลาสมันไม่ใช่ damage ไม่ได้จัดจ้านขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับ อ่าค่อยๆเล่นไปนะครับ นี่เราได้ buff คิง คิงโคคลาวนะครับผมเห็นไหมอ่าได้ buff อีกแล้วนะครับ กดสองไปเรื่อยๆนะครับ กดสองเพื่อที่จะใช้ buff กับตัวอีกฝ่ายนะครับ เห็นไหมดูท่าก็จะไม่ยากเนาะ แต่ว่าระวังด้วยนะครับ ระวังตรงที่ กดสามนั่นเอง พยายามอย่าพลาด skill กดสามนะครับ ดู passive ดู skill จากทางด้านซ้ายดีๆนะครับ กดสามปุ๊บมาเนี่ย หรือว่าก็ไม่ได้ใส่ของบน damage ก็เลย damage ประมาณนี้ ก็ใช้เป็นแบบนี้แล้วกันเนาะ เราไม่ได้เอา damage เวอร์วังอลังการขนาดนั้นนะครับ ถ้าเอา damage เยอะๆหน่อยก็ต้องใช้เป็นใส่แบบพวก หัว Legend Beat นะครับ แล้วก็ใช้เป็น ดาบดูมนะครับ ก็จะโหดจะตีแรงนะครับ เพราะว่าใส่อาวุธเพิ่ม damage นะครับ ส่วนบางคนที่แบบว่าลองเล่น GreatThief แล้วนะครับ แล้วรู้สึกว่า มันไม่โหดนะครับผมก็ ลองกด skill สามดูนะครับ บางคนอาจจะยังไม่ได้กด skill สามนะครับ ลองกด skill สามดูนะครับ มันจะได้เพิ่ม buff อัตราหลบหลีกนะครับ เนี่ยอาจจะสังเกตเห็นว่าไอ้ก้าจะย้ำกดสามมากนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ ไม่ให้ buff มันมันหายไปนะครับผม เพราะถ้ามันหายเนี่ยเราก็จะมีโอกาสโดน monster นะครับ ตีได้นะครับ ซึ่ง monster ตัวนี้ก็ตีแรงอยู่แล้ว one hit ตายนั่นเองนะครับ ตอนนี้เราตีมาเหลือประมาณหกแสนละเห็นไหม ก็พยายามตีเรื่อยๆครับเนี่ย buff มันเริ่มหมดละ กดย้ำอีกรอบนึงนะครับ โอเค ตีก็ขึ้นหลักหมื่นก็ถือว่าไม่น้อยนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับ solo boss ถือว่าโอเค นะครับ ขึ้นหมื่นอย่างเงี้ยพอได้ครับ แถมได้ตามหลบหลีกด้วยนะครับ ท้ายคลิปนะมีตัดเกรดแน่นอน เดี๋ยวเราดูแล้วกันนะว่าตัดเกรดแล้วก็ตัดเกรด คลาสนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ต้องเข้าใจก่อนนะว่าคลาสนี้ไม่ใช่คลาสปฏิทินนะ แต่เป็นคลาสที่ต้องเติมนะครับผม มันไม่ใช่ต้องเติมสิต้องซื้อของนะครับ เพราะว่าน้องภูมิเนี่ยเขาซื้อของผ่านจากแอดเก้าไปนะครับผมเขาสั่งอ่าเขาฝากแอดเก้า ซื้อฮีโร่ อ่า Hero Point นะครับผม ใช่เขาซื้อตัวเสื้อนะครับไป ไปตัวนึงนะครับ ก็จะได้สี่ point นะครับผม บวกกับที่มันแจกหก point ก็จะกลายเป็นสิบ point ซึ่งสามารถแลกเป็น GreatThief ได้นะครับ อันนี้เห็นไหม buff ก็เริ่มหมดละ กดปุ๊บ นี่ใช้ต่อนะครับ โอเคสามมา เอ่อข้อเสียนะครับ ต้องลองดูไอ้ก้าไม่แน่ใจนะว่าคลาสนี้สามารถสู้คลาสที่เป็นพวกคลาสเวทได้หรือเปล่า ต้องลองดูแต่ก้ายังลองไม่สุดนะครับ อันนี้คือแค่ลองตีบอสดูนะ แต่ใครที่ เอ้ยพี่ผมลองเอาคลาสนี้ไปตีพวก บอสอย่างพวกบอสเอาเอ่อ ultra นะครับ ได้ไหมนะครับแอดก็บอกเลยว่าไม่ไหวนะครับผมเพราะบอสพวกนั้นนะครับ มันตีเป็น damage เวทนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่ damage กายภาพเหมือนอย่างนี้นะครับ ถ้าคนที่ตี damage เวทนะครับ ก็ยังตีตัวคลาสนี้เข้าอยู่นะครับ อย่างบอส ultra easy ลาจาเอลหรือ ultra engineer อย่างเงี้ยครับ ก็ยัง ตีตัวนี้เข้าอยู่นะครับ มันไม่ได้ มันก็ยังอย่างว่ามันมีจุดแข็งก็ต้องมีจุดอ่อนนะ มันกันพวกกายภาพได้นะครับ แต่มันสู้พวก damage เวทไม่ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าไอ้ก้าวให้ข้อมูลผิดพลาดนะครับ เสริมข้อมูลไอ้ก้าวได้ในคอมเมนต์นะครับ โอเค เปิดเปิดไป skill สามเนี่ย ตอนนี้คือจะสังเกตว่าอีกฝ่ายนะ ไม่สามารถตีแอดเก้าโดนได้เลยนะครับ แอดเก้าหลบอย่างเดียวเลยนะ ที่ก็อย่างว่านะครับ หลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ สามชื่อเนาะ มันก็ต้องเก่งอยู่แล้ว คัดซื้อ HeroMart ด้วยนะครับ ก็ต้องเก่งอยู่แล้วเนาะ พยายามอย่าอย่าอย่าลืมกดสามนะครับ เพราะว่าอันนี้ไอ้ก็จะย้ำเสมอนะครับ ว่าอย่าลืมกดสาม เพราะว่า จุดแข็งของมันคือสามเลยนะครับ ถ้าถ้าเราลืมกดสามเนี่ย เราจะ โอกาสตายเราจะสูงนะครับผม อ่า สามปึ๊บเข้าไป ถามว่าคันนี้เหมาะกับการตี monster หรือประเภทไหนนะครับ ก็เป็นการโซโล่นะครับ ไม่เหมาะกับการไปฟาร์มนะครับ เหมาะกับโซโล่บอสที่เป็นบอสทั่วไปนะครับ บอสที่ตีกันเป็นกายภาพไม่ใช่บอส ultra นะครับผม ถ้าตี ultra ก็อาจจะได้แค่บางตัวนะครับ บางตัวก็พวกบอสตัว ultra ใหม่ๆเนี่ยก็ตีไม่ไหวนะครับ เพราะว่ามันแรงเกินนะครับผม อย่างกาลาก็เป็น damage เผาใช่ไหมครับ อืม มันก็เลยสู้ยากนะครับ เอา Great Thief ไปสู้ ก็ถ้าตีบอสทั่วไปบอส ทั่วไปที่มันตีบอส เอ่อ ตีเราแรงๆนะครับ ก็ใช้ Great Thief สู้ได้นะครับ เป็นตอบโจทย์เลยนะครับ ส่วน เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตีก่อน เดี๋ยวก้าวให้สบายต่อเนาะ มันจะตายละ โอเค เดี๋ยวเราไปดูการตีบอส Ultra กันนะครับ ถ้าตี Ultra ตีไหวไหมเอาเริ่มจากกะลาแล้วกันเนาะ Ultra กะลานะครับ อย่างว่า Ultra กะลานั้นตีเป็นมี damage เป็นเผานะครับอ่าเราจะ buff skill สามปุ๊บ นะครับ ลองตีดูเห็นไหม คือการหลบหลีกเนี่ย จะหลบ Ultra อย่างกะอย่างพวกบอส Ultra ไม่ได้นะครับผม อืม ถ้าอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับถ้าเรามองข้ามเรื่องการพลังเวทนะ ถ้ามองข้ามเรื่องพลังเวท อ่าพี่มันตีเป็นเวทหรือเปล่า จริงๆตรงส่วนนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับผม แต่ถ้า หรือไม่ก็ หลบหลีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่สามารถทำกับบอส Ultra ได้นะครับผม เพราะ บอส Ultra นั้นเป็นข้อยกเว้นนะครับ อืม ง่ายๆเลยนั่นเองนะ เรามาดูการตีคนกันเลยนะครับผม พี วี พี นั่นเอง อ่า เริ่มจากเซิร์ฟการานอสเนี่ย พี วี พี จะ P เซิร์ฟนี้จะไม่ค่อยมีนะครับ ไปที่ Arctic กันเลยดีกว่า นะครับ มาติดแล้วนะครับ ก็ลองดูนะครับ พี วี พี เนี่ยจะสู้ไหวไหม เราจะไป ที่ Adventure นะครับ แล้วก็ พี วี พี นะครับ พี วี พี ดูม Arena หนึ่งหนึ่ง นะครับผม อ่า เรามาดูซิว่าเราจะตีกับเขาว่าตีไหวไหมแต่ก็ขอใส่ไอเทมบวก damage ก่อนนะครับ อันนี้หลอมเป็น mana vamp ไว้นะครับ ซึ่งเหมาะกับการเล่นกับกับ Great Thief นะครับ Great Thief เนี่ยก็จะแนะนำให้หลอมเป็น mana vamp นะครับ เพราะว่าใช้ mana เยอะนะครับผมเราจะใช้แบบนี้แล้วกันเนาะ อ่ะตีเลยดีกว่า จอย พี พี แล้วกันมา ดูซิว่าเราจะได้สู้กับใครนะครับ อยากสู้กับใครดีไหมอืม Artifact Hunter ก็น่าสนใจ Dark Master Moglin ไม่ใช่สาย พี พี อยู่แล้วปล่อยไปได้นะครับผม โอเค มาเดี๋ยวเรา เราจะใช้ skill สามกันก่อนนะครับเพื่อเป็นการ buff ให้กับตัวของเราเองนะครับ แต่เขายังไม่ได้เข้าห้องนี้มาเลยนะเขาเขาอาจจะเน็ตหลุดหรือเน็ต ไม่ดีมั้งเดี๋ยวเราเขาดูก่อนนะครับ ถ้าเน็ตเขาไม่ดีเราค่อย หาหาใหม่ ตอนนี้เรากำลังรอคู่แข่งไง ตัดกันมานะครับ เมื่อเรารอคู่แข่งนานจนเกินไป เราก็ต้องมาหาใหม่ดีกว่าเนาะ คือไม่รู้เหมือนกันว่าเน็ตเขาไม่ดีหรือว่าการจับคู่มันจับคู่ไม่ดีหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ทำให้เราจับคู่นานเกินนะครับอาจารย์เลยมาหาใหม่แล้วกัน อยากตีแบบเนี่ยอยากตีคนผู้เฒ่าเนี่ย ได้ไหมแต่ก็หลอดด้วยมา ตีผู้เฒ่า โหสามคนนี่ เอ เอฟ เค หมดเลยเนี่ย มาซอกมา บวกไหมซอก มาให้ก้าวลองเก็บติปหน่อยนะครับ โอเคมาแล้วนะเราไปได้ตีกับซอกแน่นอนเพราะเมื่อกี้ซอกก็ warp เหมือนกันเนาะเราน่าจะเจอกับซอกนะครับแล้วกด skill สาม ไว้ก่อนเลยได้เลยนะครับโอ้ยแย่แล้วแต่ก็กดสามเร็วไปว่ะ มันต้องต้องกดช้านี้หน่อยนะ เติบเอาไม่เอาไม่ได้เอาไม่ได้ตีนี่หรอเนี่ย แย่ละ พลาดเลยเก้ากดอะไรของไอ้เก้านี้ เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ไอ้เก้าไม่ค่อยได้ พี วี พี นะไอ้เก้าเลย เรียบร้อยเลย พลาดพลาดพลาด ไอ้เก้าไม่ได้กดตีเขานั่นเองเนาะ ตายเลยโดนเขาตีเลย โดนทำเลท เอาใหม่เอาใหม่เขาใหม่ มาเราดูซิ เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมา สามเรากดเมื่อกี้ก็กดเร็วไปนะครับมา ปุ๊บมา ตีเลยครับผมเอ้ยเออเขามีสร้อยเราก็มีสร้อยเหมือนกันมา บวกกันเลยดีกว่ามา อ๋อเขาใช้ Time Keeper นะครับ มาได้เวลาตีแล้ว ดูซิ สามสิบสามจับ GreatThief นะครับ Time Keeper ที่หลบเจ๋งๆเนี่ย สู้ GreatThief ไหวเปล่า <laughs> Time Keeper ที่หลบเยอะๆนะครับเจอ GreatThief เข้าไปนะครับ <laughs> หลบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เรียบร้อยครับ Time Keeper แห้งนะ Time Keeper แห้ง เดี๋ยวรอดูนะครับเดี๋ยวเราลองดูอีกนะฮะเดี๋ยวจะอยากจะ พี วี พี อีกใครชอบ พี วี พี ใครอยากเทพ ใน พี วี พี คาร์นี้นะครับตอบโจทย์ <laughs> มาอีกรอบหนึ่งได้เจอใครครับขอเปลี่ยนคนบ้างดีกว่า มาไม่แน่ใจว่าใช่คนเดิมหรือเปล่าเนาะ ปึ๊บปึ๊บได้บัฟแล้วนะครับ เอาให้กด skill ไม่ได้อ่ะตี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 อ้าว ทำไมเขาออกอ่ะ โอ้โห เขาออกเฉยนะครับเขาเห็น GreatThief ปุ๊บเขาออกเลย อย่างวะ <laughs> ยังไม่ทันทำอะไรเลย เออมา ตอนนี้จากจากผู้ไวมา รอคู่ต่อรอคู่ต่อสู้เราสักครู่หนึ่ง นะครับ มาแล้วมาแล้วมาเข้ามาแล้ว เจอดาร์กรอนะครับผมมา รับสามนะครับ เตะ เอ้ย โหโดน เจอคาร์นี้คาร์นี้เป็นคาร์พลังเวทนะ จะสู้ได้ไหมเนี่ย สู้ไม่ไหวนะครับ เจอคัส Force Spirit เอ้ย Force Spirit River นะครับ เราเห็นน้องภูมินะครับที่เขา เล่น GreatThief เนี่ย เจ้าของรหัสเนี่ย เขาบอกว่าเขาสู้สปิริต เอ่อ Force Spirit ได้เนาะเออแต่เก้า เก้าจะยังอ่อนเอง <laughs> อาจจะยังไม่เก่งนะครับ แค่ลองมารีวิวให้ดูเนาะอยาก ว่าสู้ได้ไหม แต่ก้าว่าเพราะไอ้ Force Spirit เนี่ย มันเป็น damage เวทไงครับ การหลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเราเนี่ย มันเลยหลบเขาไม่ได้นะครับ อ่า คนเดิมเจอคนเดิมอีกแล้ว มาหลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ สี่ปั๊บ อ้าว มันออกอีกแล้ว ทำไมเนี่ยเจอหน้าเราออกออกเลย อะไรครับเนี่ย เขาออกหรือเขาหลุดวะ มันเสียเวลาเข้าใจไหม นี่ดักรอ มา คนเดิมปะเนี่ย <laughs> คนเดิม มันจะออกได้ไหมขอร้องเถอะ จะออกได้ไหมขอร้องเถอะ มา เออ ไม่ออกแล้วเว้ย มา บวกกันไปเลยดีกว่า มา สักตั้ง ออกอีกแล้ว อะไรเนี่ยเขาออกเราทำไม เรายังไม่ได้บวกกับเขาเลย เออ ตันนะ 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 มา บวกสักตั้งมา เจอ Shadow Weaver เนี่ย S O T เนี่ย เรียบร้อยครับผม <laughs> ในสุดเจ้าก็โดนค่าคิวจนได้นะครับ <laughs> สะสะใจ ฆ่าได้แล้วสะใจ <laughs> มา อยากเจอสปิริตอีกรอบหนึ่งนะก้าวพลาด ไม่ได้กดห้ากับสปิริตนะครับ กับฟอสสปิริต มา ใครก็ได้เนี่ย ในเนี้ย ใครก็ได้ โอ้อันนี้เกตติสนี่มา ไม่น่าหรอกของเกตติส <laughs> เขาบอกเกตติสโอโอโอพีเกินนะครับ นะ S O T มาอีกรอบหนึ่งแล้วกัน จะอยากเจอ Force Spirit อะ บัฟปุ๊บไปแล้ว เดี๋ยวเมล ตาไป สตัน ตันไป ตันไป เรียบร้อยโดนแล้วครับ โดนเราตันแล้ว เละไหม เราจะเละไหม เอาละ เขาสามารถตีเราโดนนะ เพราะเขาเป็น เรียบร้อยครับ แล้วก็พลาด <laughs> เออเฮ้อ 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 เอาเป็นว่ามันก็เป็นลูกเล่นเนาะศัตรูของ Great Thief นะครับก็คือ Force Spirit นะครับ โอเคก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันเพราะไอ้เก้าสู้ไม่ได้เนาะไอ้เก้าอาจจะกากเองด้วยนะครับฝีมือไอ้เก้าอาจจะไม่ไม่ใช่สาย พี วี พี อยู่แล้วนะครับใครที่สาย พี วี พี และอยากลอง ก็แนะนำนะครับ Great Thief ก็ ถึงเป็นคลาสที่โอเคเลยนะครับเพราะว่าคู่แข่งของ Great Thief นะครับก็คือ Force Spirit นะครับซึ่ง น้องภูมินะครับเจ้าของรหัสที่เล่นนะครับเขาก็สามารถชนะได้นะครับผม เรื่องอืมเดี๋ยวไอ้ก็อาจจะกากไปด้วยแหละมั้งโอเคพอเป็นประมาณว่า ตอนนี้คือ พี วี พี ก็คือจุดสูงสุดที่ไอ้เก้าว่าสุดยอดก็จะมี Force Spirit นะครับกับ Great Thief นั่นเองสองสองคลาสนี้ยืนคู่เลยนะครับเป็น ราชาทั้งคู่ของ พี วี พี นะครับโอเคก็ดูการตัดเกรดก็จะประมาณนี้นะครับผม อาจารย์ตัดเกรดไปก็จะให้ พี วี พี นะครับเป็น สอง เอส เลยแล้วกันให้ พี วี พี เป็น สอง เอส นะครับแล้วก็ ส่วนโซโล่นะครับไอ้ก็ให้เป็น S เดียวนะครับด้วยความที่ damage มันไม่ได้เยอะมากนะครับการโซโล่ถามว่าโซโล่ได้ไหมโซโล่ได้นะครับแต่ว่า อาจจะช้าหน่อยนะครับแต่ว่าก็ได้ก็ถือว่า tier S อยู่นะครับผมแต่ส่วนนั้นฟาร์มฟาร์มไอ้ก็ให้ B นะครับผม เอา B มันจะน้อยไปไหมเอาเออประมาณ B ได้เพราะว่ามันตีมัน damage เดียวเนาะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับฟาร์มเป็น B นะครับผมโซโล่เป็น S นะครับแล้วก็ พี พี เอส เอฟ นะครับผมโอเคใครชอบก็ มาซื้อ ถุง Hero Point นะครับแล้วก็ไปแลกใน HeroMart กันได้ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ทำให้ช่องของ แอดเก้านะครับกลับมาสร้างรายได้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ ปิดเอ่อปิดฟังก์ชันนี้มาระยะระยะหนึ่งแล้วนะเพราะว่าแอดเก้าไม่ได้ทำต่อนะครับตอนนี้ก็ ก็กลับมาเปิดสร้างรายได้แล้วต้องขอบคุณคนดูนะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ติดตามนะครับและยังดูคลิปแอดเก้าและก็สนับสนุนแอดเก้าอยู่เรื่อยๆนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แอดเก้าด้วยนะครับผมอยากให้แอดเก้าทำคลิปอะไรต่อไปนั้นนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมแอดเก้าจะพิจารณานะครับว่าคลิปไหนที่โอเคคลิปไหนที่แอดเก้าทำพอทำได้นะครับแอดเก้าจะมาทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเลยนะครับ แล้วเจอกันครับคลิปต่อไปครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ